2,000 กินกับอ้อกับแจ่วแซ่บแสง
มาเด้อกินปิ้งปลา Nambak
สบายดีทุกคนตอนนี้ Padubdin อยู่ที่เมืองน้ำบาก แขวงหลวงพระบางนะเมื่อคืนนี้ Padubdin ได้นอนอยู่ที่หนองเขียวอยู่ที่เมืองงอยนะก็เดินทางมาที่เมืองน้ำบากแห่งนี้ เพื่อจะมาพาทุกคน เลาะย่างเบิงตลาดเช้าที่เมืองน้ำบากแห่งนี้เนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณจาก6โมงตอนเช้าๆเดี๋ยวไปเบิงบรรยากาศที่ตลาดกัน
สวยงามเด่นเมื่อมาเห็นเมืองหลวงพระบาง ชื่อเสียงของล้านช้าง
แถวๆนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นจุดใจกลางตัวเมืองแล้วก็จะมีตลาดอยู่บนนี้ ตลาดเมืองน้ำบากตอนเช้านี้จะเป็นตลาดที่น่าสนใจเลยเมืองน้ำบากแห่งนี้ก็จะมีอยู่2ตลาดนะจะมีตลาดเช้ากับตลาดแลงตลาดเช้าจะอยู่ใกล้ๆกับบอนขัวน้ำบากแห่งนี้แล้วก็จะมีตลาดแลงที่ห่างออกไปจากนี้ประมาณ 2-3 กิโลนี่แหละนะ ตอนเช้าๆจะมีคนมา ขายเครื่องแล้วก็จะมีคนมาซื้ออยู่ซื้อกินหลายหลายคือคืนตอนเช้า แล้วก็เขาเจ้าจะมีขายเป็นพวก ของที่มาตามไร่ตามนาอย่างที่นะ อันนี้เป็นมักแฟนนะ แฟนกินแฟนส้มมันจะออกส้มๆกิน ถ้าสุกก็จะหวาน บ่มีตัวสุกว่ะ ยังบ่ค่อยสุกปานใดนะนี่ ขายแนวใด
2,000
2,000เอาให้อันหนึ่งนะ แฟน มันจะมีทั้งตัวสุกทั้งตัวดิบผสมกันนะก็กินได้ทั้งส้มทั้งหวาน ขอบใจ อันนี้มีผักหนอก หน่อมาตามนา เป็นผักเป็น ของป่าของดงเขาจะมีขายอยู่หลายหลายตลาดแห่งนี้ มีขาย อันนี้เป็นยาสูบที่เขาเจ้าซอยด้วยมือเลยทุกคนเฮ็ดด้วยมืออันนี้ ซอยแล้วก็ไปตากให้แห้งอันนี้เป็นปูนเคี่ยวหมากนะ
เออ ปูนเขียวหมาก
อ๋อ ตอน Padubdin ยังน้อยๆนี่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดปูนนะเอาหินปูนนั้นมาเผาไฟแล้วก็หลังจากเผาไฟสุกแล้วก็เอาไปจุ่มใส่น้ำแล้วมันก็จะละลายเป็นปูน อันนี้ขายจังได
อันหนึ่ง7,000
เอาสองอันนะ
อันเผ็ดอันบ่เผ็ด
เอาอันบ่เผ็ดก็ได้
อันเผ็ดบ่เผ็ดทั้งสองนะ
บ่เผ็ดทั้งสองเลย อันที่ มีใบน้อย ในตอนเช้านี้พวกเราก็จะซื้อข้าวจี่กินกัน เอาล่ะ ขอบใจ
ใจ
<laughs> แจงให้แล้วก็หลาย กินกับอ้อกับแจ่วแซ่บมักแสง เนาะ ซีน นก
สำหรับดวงพัน
ต้องบรรยากาศที่ตลาดจะคึกคื้นแบบนี้ทุกมื้อเลยทุกคน คึกคื้นเป็นแบบนี้ คนก็จะหลายหลาย ปลาอหย่างอันนี้
อันนี้ปลาน้ำบ้า
ปลามอมอ่ะบ่แม่นติ
อันนี้ปลาปาก
อ๋อปิ้งเท่าไหร่
อันนี้ปิ้ง10นี่ปิ้ง5,000
โอ้
อันนี้กบ
เลย เอาอันนี้ปิ้งหนึ่งเอาไม้ออกให้นะ
มาเด้อกินปิ้งปลาน้ำบาก <laughs> กินปิ้งปลาน้ำบาก
เลย <laughs> ปลาแม่น้ำแซ่บเลยเนาะ
อืม
เบิ่งบรรยากาศตลาด คนบ่ค่อยหลายจะคือคืนเฉพาะตอนเช้าประมาณ6 โมงหา7 โมงเนาะคนจะหลาย
ถึกยามเช้านี่มีของกินถึกดี
เลย ประมาณ8 โมงก็คนก็เลิกกันหมดแล้วเนาะ
แม่น8 โมงเลิกแล้ว มาเอาปลา5,000
ขอบใจ
จ่ายได้5,000 5,000
ปิ้ง 10,000กับปิ้ง5,000 เนาะทุกคน
เอออันนี้ 10,000อันนี้5,000ปลาถึกเด้อ ไปแล้วแม่ลูกไผ่ 25
ปลาแม่น้ำก็จะแซ่บเนาะทุกคน คนหลายหลาย เนี่ยมีมะกอก เอาเงาะเป็นตากินเลยเอาเงาะ ปลาแม่น้ำเนาะทุกคนแซ่บ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่เอาเงาะนี่ ถุงละโลอัน เอาถุงนี้มัน ลองนับเบิ่งฮอด10อ่ะ แล้วอ่ะ ขอบใจ มีผักแว่น เหลือง
อีแม่ถอนเงินบ่ถึก
นะทอนเท่าไหร่
นี่มันถอน33เนาะแม่นแหละ
33แล้วก็เอาออก10,000ใช่ไหม
เออ
ได้เข้าใจ
ถอนบ่ถึก
ได้ลบคืนได้เนาะ ถอนเงินมาสิ นี่เป็นตลาดยาวไปทางด้านหลัง อยู่ด้านในนี่ก็จะเป็นตลาดเช่นเดียวกันนะแต่ว่าจะเป็นตลาด อ๋ออันนี้ปลาบูเนาะ
ปลาบูโถ
ปลาบูทอง
มักจะได้มักสุดินมักสุดินมัก 2,000
ปลาบูโตให้นะ
แม่ยังบ่ทันนี้ มันมา5,000เออมีแต่การกำนี่สิ
อ๋อของอยู่ของกินเต็มเลยทุกคนอันนี้ ไม่อันนี้เอาไปเฮ็ดอย่างอันนี้ไม่อันนี้
ตอก
อ๋อเฮ็ดตอกวะอ๋อ เอาไปเฮ็ดตอกมัดหันมัดนี้นี่ว่าเอาไปตั้งท่า
ตอกมันหันมันนี่
อ๋อได้ อันนี้มันมักขมได้เนาะ
มักคม
ขมขมขมถ้าผู้ใดมักขมก็กินแซ่บอยู่ แล้วเขา
นี่ก็ว่ายำนอกกินนอกยำมากกินมาก
บ่มักขมนี่ก็ เออ
แม่น
เออ เอ้ยขอบใจเด้อ ยามนอกินนอยามมากกินมาก ถ้าดูอันใดก็กินอันนั้น คนหลายเด้อ
ไปเด้อ แม่
คนหลายคนหลาย นี่ผักอะไร ผักหอม
เอานี่ก็ท่านไหนดู เอา
อันนี้มากยัง
มาคม
อ๋อมักขมคือกัน มักขมอันนั้นคือออกขาวๆอันนี้ก็ออกดำๆ
แก่มันแก่มันมักล้น
อ๋อมันแก่
ข้าวหันมักเขาคิดพวกเขา
อ๋อ ถ้ามันแก่ถ้ามันล้นแล้วมันจะออกสีนี้เนาะ ได้ได้ ใช่ มียอดหวาย
ไปเปลี่ยนกันนี่โอ้ย
บรรยากาศที่ตลาด เมืองน้ำบากตอนเช้านี่จะคึกคื้นเป็นพิเศษ ทุกมื้อเลยนะ แล้วก็จะมีของที่ หากินยากมักจะมีขายอยู่ ในตลาดแห่งนี้ นี่มีตอน แล้วก็ อันนี้มันใบอหย่างปะ อ๋อใบผักหวาน อ๋อ อันนี้จะเป็นหมังหาดเนาะมาเลย ใบเคี่ยวหมาก อันนี้ยังมีคนเคี่ยวหมากหลายอยู่อ่ะ ยังมีเยอะเนาะ อ๋อ ครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของตลาดนะทุกคนอีกฟากหนึ่ง ออกมาวันนี้ก็จะเป็นแถวบริเวณด้านหน้าตลาด อยู่บอนด้านในนี้ก็จะมีขายเครื่องเช่นเดียวกันจะมีห้านเฝอห้านอิหยังแล้วก็ตอนสวยๆเขาเจ้าก็จะไปขายด้านใน พอประมาณสัก8 โมงเนาะเขาเจ้าก็สิเก็บหมดเลยบริเวณแถวนี้ ก็จะกลายเป็นบ่อนจอดรถจอดหยัง อาจจะมีแต่เฉพาะช่วงเช้าที่จะมีขายอยู่บนเดินนี้ แล้วก็แถวบริเวณทาง ยางสองข้าง ตลาดนี่
มาติ้งจ้อยนี่
แถวด้านในนี่ก็จะขายแบบนี้แหละ ขายลักษณะ มีข้าวต้ม
ก็ขายแล้วมือยุ่งกันสิ
อันนี้อันข้าวอันนั้นนะขนมปาดนะ
ข้าวปาดขนมสัน
อ๋อ อันตัวสิ่งเหลืองนี่ขายจังใด
ตอนละ1,000 กีบ
อ่ะ เอาให้นะ ตัวสีขาวๆนี่เป็นวุ้นสิ
อันนี้ก็ข้าวปาดสำหรับถั่วเขียว
อ๋อ
เอาปนกันเนาะชิมเบิ่งเนาะ
เอา5,000อันแดงว่าเอาก็ได้
เนี่ย
อันแดงเออ
เอาตรงนี้เนาะ
แล้วก็กับสีส้ม เอา5,000
ให้6 ตอนแถมตอนหนึ่ง้
โอ ขอบใจเด้อที่แถม <laughs> แถมให้ตอนหนึ่ง ขอบใจ
จ้า
ข้างในนี่ก็จะมีขายแบบนี้ทุกคน ในก็จะขายเป็นของกินซุกนะอยู่ในนี่ค่ะ ขายเป็นของแห้งนำ แล้วก็ตอน สวยๆเขาเจ้าก็จะมีขายผักขายอย่างอยู่ในนี่เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาด เช้าเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางนะทุกคน ถ้าผู้ใดได้มาเที่ยวทางเมืองน้ำบากแห่งนี้ก็ แน่นอนทุกคนต้องอย่าลืมมาแวะที่ตลาดแห่งนี้เพราะมันเป็นตลาดที่ น่าสนใจเป็นตลาดที่มี เพราะว่าจะเป็นของป่าของดงแล้วก็แนวอยู่แนวกินนะเป็นข้าวต้มขนมแล้วก็ของแปลกๆของพื้นบ้านอย่างซี้นะของประจำท้องถิ่น ก็จะมีหลากหลายอยู่ที่ตลาดแห่งนี้แล้วก็เป็นตลาดหลักๆของ เมืองแห่งนี้ในตอนเช้า ส่วนตอนแลงนั้นเขาเจ้าก็มีตลาดอีกบ่อนหนึ่งเนาะเมืองน้ำบากแห่งนี้ เบิ่งคือว่าเป็นเมืองบ่ได้ใหญ่แต่ว่าก็มีผู้คนอาศัยอยู่หลายเลยเป็นตัวเมืองที่ยาวไปทางพุ่นแล้วก็ยาวไปทางนี้ แล้วก็แถวๆนี้จะเป็นบริเวณจุดใจกลางตัวเมืองเนาะจะมีธนาคารมี แผนกอหย่างห้องการอหย่างต่างๆอยู่บนบริเวณแถวนี้แล้วก็มีบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณแถวนี้ เขาเจ้าก็จะออกมาซื้อข้าวซื้อของแล้วก็ ออกมานั่งตลาดกัน อยู่ ที่จุดแห่งนี้ ก็จะประมาณนี้ทุกคนเป็นตลาดที่น่าสนใจและก็น่าคึกคื้นหลายเดี๋ยว Padubdin จะจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเดี๋ยวเราไปพบกันวิดีโอต่อไปเนาะ Padubdin จะพาทุกคนไป เลาะบนใดเดี๋ยวให้ไปพบกันวิดีโอต่อไปนะสำหรับวิดีโอนี้ Padubdin ลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี